Hello my students สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ชั้นป .5 นะครับ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์นะครับเนาะ ไม่รู้ว่าอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงนี้คุณครูwork from home กันนะครับเนาะ ก็คือทำงานกันที่บ้านนะครับ ก็อัดคลิปวิดีโอตั้งใจอัดคลิปวิดีโอดีๆ ให้พวกเราได้ดูกันครับ อ่ะ เนาะ อ่ะอย่าลืมก็ทักทายกันก่อนนะครับ Hello อย่าลืมทักทายตอบคุณครูก็ hello เหมือนกันนะครับเนาะหนูก็ hello เนาะ คุณครูถามเคยจำได้ไหมก่อนที่เราจะปิดไปเนาะปิดโควิดไป คุณครูเคยสอนว่า how are you คุณเป็นอย่างไรบ้างวิธีการตอบมีหลายวิธีเลย เราตอบยังไงบ้างนะ อันดับแรก I'm good ชูนิ้วเนาะ I'm great ยกนิ้วมือสองข้างเนาะ good แปลว่าดีเนาะ great เยี่ยมมาก ถ้าเรารู้สึกว่าเราเอองั้นๆแหละวันนี้เนาะเราก็ I'm so so เนาะงั้นๆแหละเนาะต่อไปถ้าเราไม่ค่อยสบาย เรารู้สึกแย่วันนี้ก็ I'm bad อย่างเงี้ยเนาะยังจำกันได้ไหมเนาะเดี๋ยวมาทบทวนนะ How are you คุณเป็นอย่างไรบ้าง I'm good I'm great I'm so so งั้นๆแหละI'm bad อย่าลืมไปใช้กันเนาะของเราก็ยังอยู่ในส่วนของในเรื่องของวิชานะครับเนาะวิชาที่เราเรียนต่างๆ เรายังจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะงั้นก่อนอื่นเรามาทบทวนเพลง Seven Days กันนะครับเนาะแต่วันนี้เรามีคำศัพท์ใหม่เนาะแต่ก็คล้ายๆกับอันเก่านี่แหละเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนลืมไปหรือยังกับเพลง Seven Days นะครับเนาะ7วันของเรามีอะไรบ้างมี Sunday อาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร อย่าลืมออกเสียงตามนะครับ Wednesday วันพุธ Thursday พฤหัส Friday วันศุกร์ Saturday คือวันเสาร์เนาะหลักการจำคำศัพท์ของครูเนาะก็มีจำเป็นพยางค์เนาะแล้วก็มารวมกันเนี่ยคำว่า day เนี่ยมันมีกันทุกวันเลยเนาะเราก็จำแค่ 3 ตัวเนาะเราก็ day มัน day อยู่แล้วเนาะเราก็จำ3ตัวตัวแดงๆที่ครูจำอะเนาะมันมีตัวอะไรบ้าง แต่หนูก็ต้องให้ได้ A ถึง Z ก่อนเนาะอ่ะต่อไปในส่วนของที่เราเคยเรียนมาแล้วครูขอทวนอันเก่าก่อนเนาะอันนี้ my subject เนาะ my แปลว่าของฉัน subject แปลว่าวิชานะครับเนาะเดี๋ยวลองท่องพร้อมกันนะครับ my subject วิชาของฉันมีอะไรบ้าง 1 2 3 subject คือวิชาพละศึกษาเรียก PE Math คิดให้ดี วิชานี้คือคณิต วิทย์เรียก Science วาดรูปแฟน Art ศิลปะ English อังกฤษนะ แล้วไทยล่ะ THAI Social คือสังคม สนุกสม คอมพิวเตอร์นะครับเนาะ ก็ฝึกท่องเนาะ เราจะได้จำได้แล้วอย่าลืมจำว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำศัพท์นะครับเนาะ คำศัพท์ที่เราจะ เรียนในวันนี้นะครับเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เข้าสู่ห้องแต่ละวิชาเนี่ยมันจะมีห้องเนาะเรามาดูคำศัพท์คำแรกก่อนเนาะอันนี้เป็นรูปภาพอะไรเอ่ยตอบภาษาไทยได้เนาะ อันนี้รูปภาพเป็นรูปภาพของโรงเรียน เดี๋ยวเรามาดูที่คำศัพท์คำว่าโรงเรียนมีตัวอะไรบ้างเนาะ วันนี้ครู เอาฝรั่งมาให้ด้วยเนาะไม่ใช่ฝรั่งที่ไว้กินเนาะเป็นชาวต่างชาตินะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเขาว่าจะเหมือนเสียงครูโอไหมเนาะเหมือนคนไทยไหม คำแรกเนาะคำแรกตัวนี้อ่านว่า school school ออกเสียงตามครับ school ตัว S เนี่ยเป็นสอเสืออยู่แล้วเนาะตัวนี้เป็นสองพยางค์เนาะที่จริงเป็นพยางค์เดียวเนาะอันนี้ออกครึ่งเสียงครึ่งเสียงฝรั่งนับเป็นพยางค์เดียวเนาะเหมือนออกเสียงสอเสือแบบ แล้วก็ cool school CH เป็นคอควายเนาะ แล้วก็ ตัว O สองตัวเป็นสระอูเนาะตัวรอเรือ อันนี้คุณครูเขียนคำอ่านให้เนาะเผื่อใครอยากจะเขียนคำอ่าน อย่างนี้ดีกว่าให้เราเขียนคำอ่านเนาะคำศัพท์คำอ่านลงในสมุดดีกว่าเนาะตัวนี้ school เนาะแปลว่าโรงเรียนอ่ะ สอเสือเนาะ คอควาย สระอูรอเรือเนาะรอลิงเนาะโทษทีอ่ะ school เนาะ school เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไป ต่อไปอันนี้เป็นรูปของอะไรเอ่ยเป็นห้องเรียนอะไรเนี่ย กำลังนักเรียนกำลังวาดรูปกันเนาะห้องนี้เป็นห้องศิลปะเนาะเราเรียนคำศัพท์ศิลปะไปแล้วเนาะ วาดรูปแฟน art ศิลปะเนาะ art มีตัวอะไรบ้างก็มีตัว A R T เนาะนี่ art นี่เป็นวิชาศิลปะเนาะส่วนคำว่าห้องห้องก็คือคำว่า room เนาะ ก็มีตัว R double O M เนาะคุณครูบอกแล้วตัว R แทนตัวรอเรือ ตัว O สองตัวเป็นสระอูเนาะ มอม้าตัว M เป็นมอม้าเนาะ อ่ะตัวนี้ก็จะ คำอ่านก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็จะแปลว่าห้องศิลปะเนาะ ตัวนี้เราได้อยู่แล้วเนาะ art art ก็คือวิชาศิลปะเนาะ art room อันนี้ก็เป็นตัวรอเรือเนาะตัว O สองตัวเป็นสระอูเนาะเราเรียนเรื่อง phonics มาแล้วอ่ะตัว M ก็เป็นมอมาเนาะ room อ่ะอ่านพร้อมกัน art room art room room แปลว่าห้องเนาะห้องศิลปะเนาะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปอันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ยนี่เป็นห้อง ดนตรีเนาะ ถูกต้องเลยครับ ห้องดนตรีเอาเราเรียนมาแล้วเนาะในคำศัพท์ของคำว่า music อ่านตามคุณครูนะครับ music music room นะใช้คำเดิมมันเลยห้องเนาะห้องก็คือคำว่า room R O O M music เนาะM เดี๋ยวเขียนคำอ่านให้เนาะตัว M เป็นมอม้าอยู่แล้วเนาะ ตัว U เนี่ยเป็นเสียง U ได้เนาะที่คุณครูเคยบอกว่ายังนอกจากสระอูกับไม้หันอากาศเนาะ music เนาะ music เป็น ใช้เป็นสอเสือก็ได้เนาะ เพราะคุณครูสอนเป็นสอเสือเนาะเดี๋ยวเขียน แค่ก่อน music เป็นสอเสือแล้วกันเนาะ music room อย่าลืมจดใส่สมุดนะครับเนาะเป็นคำศัพท์ใหม่เลยเนาะเดี๋ยวเราจะได้จำได้เนาะ music room แปลว่าห้องดนตรีเนาะ อันนี้เป็นงานชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะ งานแต่ละงานเนาะ ก็จะมีคะแนนให้ด้วยเนาะเราไม่ต้องสอบนะเอาไปฟรีๆเลยนะ10 คะแนนเลยนะคุณครูทุกคนเขาจะให้เวลาหนูส่งงานนะเนาะ เขาจะให้หนูไปเลย10 คะแนนอ่ะ music room อ่านตามคุณครูนะครับ music room music room แปลว่าห้องดนตรีเนาะเรามาดูห้องต่อไปเป็นห้องอะไรเอ่ยมีชักโครก มีกระจกมีอ่างล้างมืออันนี้เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำห้องน้ำภาษาอังกฤษอ่านว่า rest room rest room room แปลว่าห้องเนาะ rest ที่จริงมันแปลว่าพักเนาะ แต่ ก็คือ ในภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเขาก็ใช้อีกคำเนาะแต่ในหนังสือเราใช้คำนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนก่อน ตัวนี้ห้องน้ำเนาะห้องน้ำอ่านว่า rest room rest กับ room ก็เป็นห้องน้ำเนาะบางทีหนูจะได้ยินเนาะคำว่า toilet อ๋อ toilet ก็ใช่เหมือนกันเนาะแต่อันนี้เราเอาตามหนังสือเนาะ หนังสือเป็น rest room rest room ต่อไปนี่เป็นห้องอะไรเอ่ยเนี่ยเป็นห้องที่มีเครื่องออกกำลังกายก็ต้องเป็นวิชาพละก็ได้เนาะแต่ของเราไม่มีเครื่องวิ่งไม่มีอะไรอย่างนี้เนาะนี่ก็เป็น แต่อันนี้ไม่ได้เรียกว่า PE room เนาะแต่อันนี้เขาจะเรียกว่า gym gym หรือโรงยิมนั่นแหละเนาะโรงยิมคนไทยใช้ทับศัพท์เลยว่าโรงยิมเนาะอันนี้ ก็ โรงยิมคนไทยว่าโรงยิมแต่ ฝรั่งเรียกว่า gym เนาะ gym gym อย่างนี้เนาะ ก็คือภาษาไทยก็จะเป็นโรงยิมอย่างนี้เนาะ คนไทยเรียกโรงยิม คนฝรั่งเรียก gym เนาะ โรงยิมอย่างนี้เนาะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน ที่ออกกำลังกายเนี่ยเนาะโรงยิมหรือว่าเราก็ฝรั่งเรียก gym gym ตัวอะไรบ้างมีตัว GYM เนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปเนาะเราจะไปเที่ยวโรงเรียนห้องนี้อ่ะอันนี้ไม่ได้เป็นห้องอันนี้เป็น เด็กๆกำลังเล่นอยู่เนาะเป็นสนามอะไรเอ่ยสนามเด็ก เด็กเล่นเนาะสนามเด็กเล่น อันนี้ตัวนี้อ่านว่า play ground play ground นะมีตัวอะไรบ้างมีตัว P L A Y play ground G R O U N D play ground เนาะเดี๋ยวคุณครูเขียนคำอ่านให้เนาะ play ground เนาะ play จริงๆแปลว่าเล่นเนาะ อ่ะ ground ก็คือพื้นเนาะ พื้นที่play play เขียนอย่างนี้เนาะ play เป็นพรอเนาะควบกล้ำ play ground play ground เขียนอย่างนี้เนาะground play ground อ่านออกอีกครั้งนะครับเนาะ play ground play ground แปลว่า สนามเด็กเล่นเนาะplayground เนาะ หมดหรือยังอ่ะยังอันนี้เป็นเขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยกำลังทดลองวิทยาศาสตร์เนาะอันนี้ห้องนี้ ก็คือเราเรียนคำว่าวิทยาศาสตร์ไปแล้วเนาะวิทยาศาสตร์ก็อ่านว่า science science เนาะ อ่ะเพิ่ม ตัวนี้เข้าไปเนาะ lab นะเคยได้ยินไหมว่าห้อง lab ห้อง lab เนาะ lab มันย่อมาจากอีกคำหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนหนังสือเนาะตัวนี้อ่านว่า lab เราเรียนไปแล้วเนาะตัว L เป็นลอลิง ตัว A อ๋อ สระตัว A เป็นสระ A เนาะตามด้วยตัวสะกดเป็นสระ A เนาะบอใบไม้ใช่ไหม B เป็นบอใบไม้เนาะอันนี้เราเรียนไปแล้ว science science lab เป็นห้อง lab ก็คือห้องทดลองเนาะ science ห้องทดลองวิทยาศาสตร์เนาะscience lab เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์หรือห้องวิทยาศาสตร์ก็ได้เนาะ เดี๋ยวมาดูห้องต่อไป ห้องต่อไปเป็นห้อง อะไรเนี่ย เป็นห้องเรียนเนาะเป็นห้องเรียนลูกห้องเรียนภาษาไทย ห้องเรียนอะไรก็ตามเนาะที่ว่าที่รวมๆกันอ่ะเราเรียกว่า class room class room เราจะเคยเขียนเนาะเขียนเวลาคุณครูให้เขียนอะชื่อเลขที่ชั้นเนาะคำว่า class ตัวเนี้ยแปลว่าชั้นเนาะ class ตัวเนี้ยแปลว่าชั้น ชั้นเรียนหรือว่าห้องนั่นแหละ room room ก็แปลว่าห้องเนาะห้องเรียน ห้อง ชั้น ชั้นที่เราเรียนเงี้ยก็คือห้องเรียนเนาะอันนี้แปลว่าห้องเรียน อ่านตามครูอีกครั้งนะครับ classroom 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 แปลว่าห้องเรียนมีตัว C L A double S เนาะR double O M เดี๋ยวขอดูตัวนี้หน่อยนะ ตัวนี้เนี่ย ตัว A ตามด้วยตัว S 2 ตัวเนี่ยจะเป็นสระอาสอเสือเนาะจะเป็นเสียง as as เนาะตัวนี้จะเป็นเสียง as อย่างเงี้ยเนาะเป็นสระอาเนาะไม่ได้เป็นสระแอละ เนาะ มันภาษาอังกฤษมันจะ ดิ้นนิดหน่อยเนาะเราก็ค่อยๆเรียนไปเนาะตัว C เป็นคอควายอยู่แล้วตัวลอลิงเป็น ตัว L เป็นลอลิงเนาะตัวนี้ก็เป็น class เนาะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปเนาะพาไปเที่ยวอันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย เริ่มหิวละ เป็นห้องอาหารเนาะห้องเป็นโรงอาหารนั่นเองโรงอาหารเนาะ มีสองคำเนาะแต่คำที่ในหนังสือของเราใช้คำนี้มาจากภาษาฝรั่งเศสเนาะ cafeteria cafeteria เนาะ ตัวนี้ cafeteria เนาะเดี๋ยวครูเขียนคำอ่านให้ ตัวนี้คาเนาะ C เห็นไหมไม่มีตัวสะกดเป็นสระอา เฟ ภาษาอังกฤษมาจากภาษาหลายๆภาษาเนาะ มันก็เลย ไม่มีหลักการเป็นของตัวเองเท่าไหร่เนาะมันก็เอายืมของเขานิดหน่อยคาเฟ่ อันนี้โทษที cafeteria cafeteria เขียนอย่างนี้เนาะ ให้เราจดไปด้วยเนาะคำอ่านลงไปในสมุดเนาะคำอ่านคำแปล เราจะได้รู้เนาะว่ามันอ่านว่ายังไงแปลว่ายังไงอ่ะ cafeteria ออกเสียงตามครูอีกครั้งนะ cafeteria cafeteria เนาะ อ่ะ สุดท้ายยังไม่รู้นี่เป็นห้องอะไรเอ่ยมีหนังสือเต็มเลยเนาะอันนี้ก็คือห้องสมุดนั่นเองเนาะคนไทยแปลกเรียกห้องสมุดนะแต่นั่นเป็นหนังสือเต็มเลยเนาะไม่เห็นมีสมุดสักเล่ม อ่ะ ทีนี้ห้องสมุดภาษาอังกฤษอ่านว่า library เนาะ library li L I li เนาะ B R A B R Y L เนาะเดี๋ยวเขียนคำอ่านให้นะ อย่าลืมออกเสียงตามเนาะถ้าฟังไม่ทันหนูก็ กลับไปดูได้เนาะ library ให้จำทีละพยางค์นี้เนาะเวลาเรามาประกอบกันนะมันจะง่ายกว่าเราจำ ทั้งหมดเนาะlibrary แปลว่าห้องสมุดเนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัว L I L B R A B R Y R library แปลว่าห้องสมุดเนาะ นี่คงจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วแหละอันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ยมีตัวอะไรนี่มีคนดูแลด้วยมีคนป่วยนี่เป็นห้องพยาบาลห้องพยาบาลเนาะคืออ๋อ ภาษาอังกฤษว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูเนาะ อ่ะลองอ่านตามคุณครูก่อน nurse room nurse room ห้องของ นางพยาบาลเนาะ ก็รวมๆกันก็คือห้องพยาบาลนั่นแหละ nurse คำว่า nurse ตัวเนี้ยจริงๆเนาะแปลว่าพยาบาลก็คือคนนี้แหละ ถ้าเราเรียกพยาบาลคือ nurse เนาะ Nurse อันนี้เขียนขอเขียนก่อนนะ ตัวนอหนูสระอีนะซอเซีย nurse แล้วก็มันมีตัวนี้อีกเครื่องหมายตัวนี้เนาะเป็นเครื่องหมายความแสดงความเป็นเจ้าของเนาะ nurse room ห้องของพยาบาลก็คือห้องพยาบาลเนาะห้องพยาบาลอ่ะคงจะหมดแล้วแหละ ห้องสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนื้อหาของเราเนาะเนื้อหาของเราในหนังสือของเราอาจจะใช้เวลานานหน่อยเนาะไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเดี๋ยวลองมาฟังเนาะฝรั่งดูเจ้าของภาษาจริงๆหนึ่งครูก่อนเนาะที่จริงเราต้องเรียนตัวนี้ก่อนเนาะแต่ว่าเราไม่มีพื้นฐานในเรื่องของวิชาอะไรแล้วครูก็ให้เรียนวิชาก่อนเนาะอ่ะ A day at school เนาะวันหนึ่งเนาะหรือว่าหนึ่งวันที่โรงเรียนเนี่ยเรามีอะไรบ้างเนาะwelcome ยินดีต้อนรับ to my school ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของฉันเนาะเดี๋ยวเรามาฟังคำศัพท์นะเราออกเสียงตามเนาะให้เรา listen ให้เราฟังเนาะ and และ repeat พูดตามเนาะอ่ะเดี๋ยวนะคุณครูขอเปิดใหม่
Say hello 5.
ฝรั่งมาแล้วนะตั้งใจฟังเนาะ
Unit 1. A Day at School. CD Script 1 for Students Book. Activity 1. Listen and repeat.
เดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะ อันนี้เป็นห้องเรียน สนามเด็กเล่น ห้องพยาบาล อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นโรงอาหารเนาะ นี่เป็นโรงยิม อันนี้เป็นห้องสมุด อันนี้เป็นห้องศิลปะ ห้องดนตรี อันนี้เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ แล้วก็อันนี้เป็นห้องภาษาเนาะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่ค่อยมีละเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะวนมันอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองฟังนะ ว่ามันเขาออกเสียงตามที่เราจดไปไหม
Welcome to my school.
Welcome to my school ออกเสียงตามเนาะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของฉัน
School. Classroom.
เมื่อกี้ออกเสียงตรงนี้ school ออกเสียงตามเนาะ school โรงเรียน classroom
Playground.
playground
Nurse's room.
nursery room
Restroom.
restroom
Cafeteria.
cafeteria
Gymnasium.
gymnasium
Gym.
gym อ่ะคำว่า gym ย่อมาจาก gymnasium นะครับเนาะเราเรียกสั้นๆได้ว่า gym เนาะ
Library.
library
Art room.
art room
Music room.
music room
Science laboratory.
ตัวนี้อันยากหน่อยเนาะ science วิทยาศาสตร์เนาะ laboratory science laboratory หรือเรียกง่ายๆว่า science lab เนาะที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้เนาะ
Science lab. Language laboratory. Language lab.
เนาะอันนี้ก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้คล้ายๆตัวนี้เลย language แปลว่าภาษาเนาะ lab ก็คือห้อง lab lab ห้อง lab ภาษาเนาะเป็นเนี่ยจะเป็นฟังสมัยนี้ไม่มีแล้วหนังสือนี้มันจะเก่าหน่อยเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของเนื้อหาเนาะที่เราจะต้องทำเนาะนี่คุณครูเคยให้หนูไปแล้วเนาะให้หนูทำเคยทำไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เฉลยเนาะอ่ะเรามาดูรูปแรกเนาะรูปแรกเป็น library เนาะหนูก็ใส่อย่างนี้เนาะห้องสมุดอ่ะรูปสองเป็น nurse room เนาะ nurse room ก็เป็นอะไรเอ่ย เป็นห้องพยาบาลเนาะต่อไป cafeteria เนาะเป็นห้องของอะไรนะโรงอาหาร ต่อไป playground เนาะ playground ตัวเนี้ยต่อไป language laboratory เนาะ laboratory เนาะตัวนี้ดูจากในหนังสือได้เนาะหนูก็ลอกมานะ art room art room ห้องศิลปะ ต่อไปรูปสุดท้ายเป็นห้องดนตรีเนาะ music room เนาะเอาวันนี้เนาะใช้เวลาเยอะหน่อย เพราะว่ามันเริ่มเนื้อหาใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลุยตรงข้างล่างเนาะวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะให้เราทำตรงนี้แล้วก็คำศัพท์ที่ใน PowerPoint ที่คุณครูเปิดให้เมื่อกี้เนาะให้หนูจดคำศัพท์คำอ่านคำแปลเนาะอย่างเช่นตัวนี้เนาะในหนังสือของเราในสมุดของเราเราก็จดไปเลยเนาะหนูก็จดไม่ต้องวาดรูปนะ หนูก็จดไป school มีตัวอะไรบ้าง S C H O O L เนาะแล้วหนูก็เขียนคำอ่านไปว่า school อย่างเงี้ยนะ เขียนในสมุดเนาะจดลงไปในสมุด school แปลว่าโรงเรียนเนาะเราจะได้ไปฝึกอ่านเนาะโรงเรียนไล่จดหมดนะเนาะโรงเรียน อย่างนี้เขียนมาเนาะจดใส่สมุดมาเนาะงานหนึ่งอันแรกเนาะงานอันแรกของวันนี้เนาะจดคำศัพท์เหล่านี้เนาะที่มีคำอ่านคำแปลไม่ต้องคัดมานะจดมาหน่อยเฉยๆเนาะเสร็จแล้วหนูก็ทำตรงนี้เนาะเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยเราจะมาลุยตรงข้างล่างนี้กันเนาะเพราะว่าคนนี้ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวคราวหน้าก็จะทำเกมมาให้เล่นก่อนเนาะอ่ะวันนี้ก็จบลงไปแล้วเนาะกับเวลาวันนี้นะใช้เวลาเยอะเหมือนกัน ก็ขอทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพดูแลตัวเองเนาะ Take care ไว้เจอกันเนาะ See you bye bye.